โอเคนะ ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมรายการ ที ดี Diamond Gamer Channel แล้วก็มาอยู่กับเกม Minecraft Hunger Game นะ แล้วก็มาอยู่กับ Minecraft Hunger Game นะ แล้วก็เราก็มาอยู่กับแมปที่ผมเกลียดที่สุด <laughs> มาอยู่กับแมปที่ผมเกลียดที่สุดนะฮะ ก็คือแมปมัน มันหรือมูนวะ มัน มันลิก อะไรนี่แหละครับ อืม โอเค ก็จะเริ่มเกมอีกไม่นานนี้นะฮะ ก็อีก สามสิบ วินาทีก็จะเป็นการเริ่มเกมนะ ผมจะไป ผมจะหนี หนีให้ถึงที่สุดครับ ผมไม่ไปตรงกลางแน่นอนครับ ผมไม่ไปตรงกลางแน่นอน และห้องนี้ก็เต็มแล้วด้วย โอเคนะครับ ไปแล้วครับ หนึ่ง ไปแล้วครับ ไม่สนแล้วครับ ผมไม่สนแล้ว ไปแล้วครับ ขึ้นไปสิ เดี๋ยวเขามาฆ่าผม ผมต้องรีบขึ้นไปละ ผมยังไม่มีอะไรในตัวเลย โอ้ย ถ้าคลิปนี้แหละก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมใช้โปรแกรม ใช้เครื่องใหม่แล้วครับ แล้ว เอ ซี อาร์ Pro ในการอัดนะฮะ ก็ผลปรากฏก็คือเครื่องค้าง แล้วก็แหลกอีกด้วยนะฮะ เอ้ย ตีกันได้แล้วเหรอ ไม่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  ตีกันได้แล้ว ผมจะไม่อยู่แถวนี้แน่นอน แล้วทำไมมันเซิร์ฟมันแหลกจังเลยเนี่ย โอเคครับ รู้ชะตากรรมแล้วครับ ผมรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว ผมพอรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วครับ อีกไม่นานผมก็จะตายแล้วครับ อีกไม่นานผมก็จะตายแล้ว แล้วรำคาญตัวหนังสือนี่จริงๆเลย ตัวหนังสือนี่ก็เยอะเกินนะฮะ ผมเกลียดแมปนี้ที่สุดเลยก็คือว่ามันไม่มีทางหนีฮะ มันไม่มีทางขึ้นหนีไปเลยฮะ เหลือสิบเอ็ดคนแล้วเห็นไหมฮะ แป๊บเดียวเอง รู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว อ้าว ได้ sapling มาด้วยฮะ เอาไปทำอะไร sapling โอเค ผมย่องแล้วก็หนีอย่างเดียวครับ ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นละ สิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คือหนีอย่างเดียวครับ ของเขิงอะไรไม่ต้อง ยัง ยังไม่ต้องการตอนนี้ฮะ ต้องการที่จะหนีอย่างเดียว โอเค มีเถาวัลย์อยู่ใช่ไหม โอเค ผมคือหนึ่งในเก้านั้นครับ แล้วผมก็จะหนีแล้วครับ ถ้าคลิปนี้ได้ยินเสียงผมเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมติดหนึ่งในเก้า เอ้ย ผมเคยชนะแล้วนี่หว่าครั้งหนึ่ง อืม มีกล่อง เปิดกล่อง โอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ครับ โอเค error some code ก็ไปหากล่องอื่นกัน แบบนี้เป็นแบบอะไรที่ผมเกลียดที่สุดเลย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม ถึงว่าผมชนะก็ตามครับ ผมเกลียดอยู่ดี <laughs> เป็นผมเกลียดอยู่ดี ไม่รู้เป็นไรนะ จองล้างจองผลาญกันอยู่ อยู่นี่แหละครับ แบบกับตัวผมเองนะฮะ คลิปนี้แหละก็ขออภัยด้วยครับ ได้ธนูแล้ว แต่ไม่รู้เอามาทำไม รองเท้า ไอรอนอินกอต โอเค เท่านี้พอ ผมไปหาที่ซุ่มใส่ชุดเกราะก่อนดีกว่าครับ เหลือสี่คน ผมคือหนึ่งในนั้น ผมคือหนึ่งในสี่คน ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะชนะหรือไม่ อีกห้านาที เป็นการเริ่มเดธแมทช์ ผมจะไม่มีทางแพ้อยู่ที่นี่เด็ดขาด ผมจะไม่มี ผมจะไม่แพ้ โอเค เดี๋ยวผมใส่ชุดเกราะก่อน รองเท้า หมวก โอ้โห ชุยมากเลยครับ แต่ไม่เป็นไร โอเคอยู่ นั่นสวอต ธนู ไม่มีลูกธนู เจริญ ถือดาบไปแล้วก็ซุ่มอย่างเดียวครับ คลิปนี้แหละก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม ผมเลยต้องบุกใบไม้มาเลยเนี่ย บุกใบไม้เอาชีวิตรอด ผมก็เล่นอยู่ในตัวเต็ม ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง นะครับ อืม เล่นอยู่ในตัวเต็มแล้วก็ตัน อีกสี่นาทีผมย่องไว้ก่อนดีกว่า เผื่อเขามาเจอผม ถ้าเขามาเจอผมมันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับ แย่มาก เป็นอะไรที่ไม่ดีเลย ผมถือดาบไปก่อนดีกว่า เผื่อมีคนมาเจอผม ผมต้องหาทางหนีที่ไล่ให้ได้นะครับ ลาวา มีลาวาตรงนั้น มาดูกันว่าผมจะชนะคลิปนี้ไหม ชนะใน Hunger Game นี้ไหมฮะ ลองมาดูกันนะครับ เจอเคส แต่ไม่เสียวมากเลย เสียวมากเลยตอนนี้ โอเคหยุดพอใช้ได้ พอใช้ได้ พอใช้ได้ เอาดาบมา โอเคเราก็ทำดาบเหล็กได้แล้ว เหลือแต่โต๊ะครับ crafting table นะฮะ น่าจะมี enchantment table นะฮะ จะได้ enchant ดาบดีๆ ผมขอใส่ชุดเกราะดีๆกัน กางเกง กางเกงที่ดีกว่าเดิม รองเท้าที่ดีกว่าเดิม โอเค ย่องต่อไปนะฮะ หรือว่าเขาเป็นทีมกันครับ เหลือแค่สี่คน เขาเป็นทีมกันหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นทีมกันนี่ผมไม่ไหวเลยนะครับ เออ เห็นว่าเซิร์ฟนี้ก็มี map ใหม่ โอเค เหลือสามคน ผมคือหนึ่งในนั้น แต่อีกสองคนอย่าเป็นทีมกันเลยครับ ขอร้องละ ผมเจอแบบคราวที่แล้วนี่ผมน้ำตาแตกจริงๆเลยนะครับนี่ แมปนี้เหมือนกันครับ เจอทีมครับ ผมคือหนึ่ง หนึ่งในนั้น สองคนคือทีม ผมโดนลุมครับ นั่นแหละครับ คือปัญหา ผมไม่ต้องการทีมนะฮะ ไม่ต้องการทีมตอนนี้นะฮะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่อยากได้ทีม มาหนึ่งหนึ่งได้ไหมเนี่ย อีกสองนาทีเอง มาหนึ่งหนึ่งแฟร์ๆได้ไหมเนี่ย หนึ่งหนึ่งแฟร์ๆมา Hunger Game นี่ก็เป็นอะไรที่ผมชอบเล่นอยู่นะฮะ มั้งนะฮะ ก็ไม่เชิงนะฮะ ไม่เชิงเท่าไหร่นะ โอเค ผมถือดาบไปดีกว่า ตรงนั้นน่าจะมีกล่อง เดี๋ยวผมเดินไปดู ตรงหลุมๆนะครับ ตรงหลุมๆน่าจะมีกล่องนะ มีกล่องให้ผมด้วยเถอะ ไม่น่ามี มีแต่น้ำ นั่นไง มีแต่น้ำเต็มเลย เอ้ย เจอกล่องแล้วครับ ผมเจอกล่องแล้ว หนึ่งกล่องแน่ ตั้งหนึ่งกล่อง เปิดสิครับ เอิ่ม อะไรพอใช้ได้ไหม ไม่มีอะไรพอใช้ได้เลย เราเดินทางไปที่อื่นต่อนะฮะ เฮ้ย ผมกลัวสองคนนั้นเป็นทีมกันนะครับ สองคนที่ผมเล่นด้วยอ่ะ เป็นทีมกันอ่ะ ผมกลัวที่สุดเลย ถ้าเขาเป็นทีมกันนี่ผมแย่เลยนะฮะ ยอมรับความเป็นจริงเลยครับ ว่าผมต้องตายในอีกไม่ช้านะฮะ เนี่ย ขอทางออกหน่อยเถอะ อ๋อ ก่อนจะมาเล่น Hunger Game นี้ผมก็ไปเล่น เอ็ม ซี Popular นะฮะ เป็น Minecraft Pokemon Pokemon เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย ไม่ ไม่มีกล่องเหรอ แถวนี้ไม่มีกล่องเหรอ ผมอยากชนะครับ โอเค ฮัลโหล ก็ ฮัลโหล กับฝรั่งนะครับ โอเค เดดแมนมาแล้ว จะใช้สูตรเดิม จะใช้สูตรเดิม คือ หนี เอ้า มีสามคน ไม่ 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 ไม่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  เนี่ยก็ตีกันแล้วครับ อย่ามายุ่งกับผมนะฮะ อย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบ อย่ามายุ่งกับผม ตีกันไปเลยครับ อย่ามายุ่งกับผมก็พอ ผมขอละ อย่ามายุ่งกับผม โอ้โห เขาเอาดาบไดมอนด์มาจากไหนอะ เฮ้ยผมสงสัย เขาเอาดาบไดมอนด์มาจากไหน อย่าบอกนะมาไล่ผมก่อน แมวนะ แมว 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 ผมแค่ต้องการอยากอยู่ ไม่อยากยุ่งกับใครนะ ผมไม่อยากยุ่งกับใคร ให้เขาตีกันไปเลยครับ ผมไม่อยากยุ่งกับใครทั้งนั้น <laughs> โอ้โห เดธแมทนี่เป็นอะไรที่ยาวนานจริงๆ อย่ามายุ่งกับผม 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 เฮ้ย อุ้ย สู้จุดชีวิต ไม่ โอเค แพ้ไปอีกตามเคยนะฮะ เหมือนเดิมเลย ไม่แปลกหรอกครับ ที่ว่าผมจะแพ้ ไม่แปลกเลย อะ เออ ทำไมมัน เป็นอย่างนี้ ไม่แปลกหรอกครับที่ผมจะแพ้นะ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ